สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกหนึ่งตอนนะครับกับ MicroInk พิมพ์ภาพลงบนวัสดุบน YouTube Channel นะครับผม วันนี้ผมซีนะครับจะมานำเสนอตอน ที่จะให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะฮะเกี่ยวกับกระดาษ MicroInk Sublimation ของเราซึ่งจะมีหลายรูปแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษเบอร์ 01 02 03 4 5 6 เนี่ยมันคืออะไรนะครับ กระดาษ Sublimation ใช้ยังไงใช้กับอะไร ใช้ต่อเมื่อผ้าเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงกระดาษ inkjet transfer เนี่ยมันจะมีความแตกต่างและมีวิธีการใช้งานยังไง ตอนนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ ข้อกระจ่างนะครับ ได้ไขปัญหาตรงนี้คุณจะได้เอาไป adapt ได้ถูกว่าสินค้าของเราที่มีให้กับลูกค้าเนี่ยแบบไหนเหมาะสมกับการใช้งานลักษณะยังไงของคุณ เริ่มต้นด้วยกระดาษ sublimation ของ MicroInk เบอร์ 01 นะครับผม กระดาษ sublimation เนี่ยอย่างชื่อที่ชื่อบอกเลยครับ เราเอาไว้ใช้กับน้ำหมึก sublimation เพื่อการ sublimation นะครับ กระดาษ sublimation ของ MicroInk ตัวสีน้ำเงินตัวนี้หรือเบอร์ 01 นะครับ คุณจะใช้ในการพิมพ์ด้วยน้ำหมึก sublimation ลงบนเสื้อผ้าลักษณะที่มีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์อยู่ ไม่ว่าจะเป็น TC TK ผ้าดิบผ้าต่วน cotton 20 35 30 หรือผ้า canvas หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถรับรองวัสดุ sublimation ได้ หมายถึงน้ำหมึก sublimation นะครับผม มันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ผ้าเท่านั้นเอง มันสามารถไปได้ถึงเคสมือถือ แก้วน้ำเซรามิก กระเบื้องเซรามิก หรือแม้กระทั่ง วัสดุที่เป็นสแตนเลสไม้นะครับผม กระดาษตัวสีน้ำเงิน หรือกระดาษ sublimation ของ MicroInk รับรองการพิมพ์ลักษณะนั้นทุกรูปแบบเลยนะครับ เรียกว่าเป็นกระดาษ multi purpose เลยนะฮะ ทีนี้ กระดาษ sublimation เนี่ยจะใช้ต่อเมื่อ 1 อย่างที่ผมบอกใช้กับน้ำหมึก sublimation นะครับ แต่ไม่เหมาะกับการใช้บนอะไร 1 กระดาษ sublimation ไม่เหมาะกับการใช้บนผ้า cotton 100%อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับ มันถึงต้องเป็นข้อแม้ของกระดาษอีก 2 ชนิดเนี่ยที่ผมกำลังจะเกริ่นนี้นะครับ กระดาษ sublimation เบอร์ 01 ไม่เหมาะกับการใช้บนผ้า cotton 100%เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำหมึก sublimation ไม่สามารถยึดเกาะใยฝ้ายของผ้า cotton ได้นะครับผมทำให้เวลาพิมพ์ผ้า sublimation พิมพ์น้ำหมึก sublimation หรือใช้กระดาษ sublimation ลงบนผ้า cotton 100%สีจะซีดหรือว่าสีจะไม่เกาะนะครับผมสีจะ drop ไปลักษณะตอนเราซักไปนะครับ สอง กระดาษและน้ำหมึก sublimation ไม่สามารถพิมพ์ภาพลงบนเสื้อสีเข้มได้นะฮะอันนี้ท่านผู้ชมก็คงรู้เพราะว่าน้ำหมึก sublimation ไม่มีสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นเองนะฮะเวลาถ้าสมมุติเราพิมพ์ภาพด้วยน้ำหมึกซับบนเสื้อสีดำนะฮะ ภาพก็จะกลืนหายไปเลยมองไม่เห็นนะครับผม มันจึงเป็นที่มาของกระดาษ inkjet transfer สีอ่อนและสีเข้มนะครับของ MicroInk เองกระดาษ inkjet transfer จะเป็นหน้าปกสีเหลืองและหน้าปกสีเขียวนะฮะ inkjet transfer สีอ่อนอย่างที่ชื่อบอกเลยคือใช้กับน้ำหมึก inkjet นะครับเพราะกระดาษตัวนี้ออกแบบไว้ใช้น้ำหมึก inkjet ธรรมดาพิมพ์ก็ได้นะครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่สามารถใช้กับน้ำหมึก inkjet อะไรก็ได้พิมพ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เมื่อคุณเอากระดาษ inkjet transfer สีเข้มสีอ่อนพิมพ์ภาพแล้วไปรีดบนเสื้อโดยน้ำหมึก inkjet ทั่วๆไปธรรมดาเวลาคุณซักเนี่ยน้ำหมึก inkjet ที่คุณภาพไม่ดีนะครับสีมันจะหลุดออก นะครับสีมันจะหลุดเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องใช้น้ำหมึกกันน้ำในการพิมพ์ภาพลงบนกระดาษ2ตัวนี้นะฮะ น้ำหมึกกันน้ำก็จะเป็นน้ำหมึกตระกูลดูราไบต์นะครับของ Epson ซึ่งทาง MicroInk ก็มีจำหน่าย กระดาษของ Inkjet Transfer สีเข้มสีอ่อนไม่เหมาะกับการใช้น้ำหมึก Inkjet คุณภาพต่ำในการพิมพ์ภาพนะครับเพราะว่ามันไม่มีคุณสมบัติของการกันน้ำนะฮะไอ้ตัวนี้เองแหละครับที่เป็นที่มาที่ว่า คุณลูกค้าควรที่จะต้องเลือกใช้น้ำหมึก Inkjet ที่กันน้ำในการผลิต2ตัวนี้ออกมานะครับ Epson เขาจะมีน้ำหมึกตัวที่เขาเรียกว่า Durabrite นะฮะหรือน้ำหมึกกัน UV และกันน้ำเอามาใช้โดยเฉพาะสำหรับงานลักษณะอย่างนี้นะฮะทาง MicroInk เองเราก็มีจำหน่ายด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ข้อได้เปรียบของการใช้น้ำหมึกกันน้ำ แทนน้ำหมึก sublimation นะครับถามว่า คุณลูกค้าจะใช้น้ำหมึกซับกับกระดาษ2ตัวนี้ได้ไหมผมตอบเลยว่าใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำหมึกที่ดีที่สุดสำหรับใช้กระดาษ2ตัวนี้นะฮะ เหตุผลเพราะอะไรน้ำหมึก sublimation เนี่ยสีมันจะสวยสีมันจะสดนะครับต่อเมื่อมันโดนความร้อนนะฮะในลักษณะของความร้อนที่เหมาะสมผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่วินาทีเป็นต้นไปกี่ร้อยองศาเป็นต้นไปสีของน้ำหมึก sublimation ถึงจะฉูดฉาดออกมานะครับผม เมื่อน้ำหมึก sublimation พิมพ์ลงบนกระดาษตัวนี้ซึ่งกระดาษ2ตัวนี้ไม่สามารถทนความร้อนได้นานขนาด60วินาทีหรือ100วินาทีมันไม่เป็นเวลาที่จะทำให้น้ำหมึกซับเนี่ยสีฉูดฉาดพอนะครับที่จะมาแสดงภาพบนกระดาษลักษณะนี้นะฮะ เมื่อใช้เวลานานเกินไปกระดาษตัวนี้จะย่นนะครับมันจะเหมือนลักษณะเป็นเหมือนพลาสติกละลายว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเพราะมันทนความร้อนได้ไม่ได้ มันจะทนความร้อนได้ประมาณสัก 15-20 วินาทีเท่านั้นเองนะครับผม หรือแล้วแต่เทคนิคนะครับ ทีนี้มันถึงเป็นที่มาที่ว่าคุณต้องใช้น้ำหมึก Inkjet ที่เป็นดูราไบน้ำหมึกกันน้ำในการพิมพ์ภาพ 2 ตัวนี้ เพราะสีมันจะสวยตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ สีมันจะสวยตั้งแต่ที่ภาพมันถูกผลิตออกมาเลย โดยไม่ต้องอาศัยระยะเวลาในการรีดร้อน เพื่อทำให้สีมันเด่นขึ้นมาเหมือนน้ำหมึก sublimation นะครับผมสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ กระดาษ sublimation มีไว้ใช้กับงาน sublimation ด้วยน้ำหมึก sublimation บนผ้า TC TK Polyester ไนลอนผ้าดิบผ้าต่วนนะครับผมในกรณีที่คุณลูกค้า ไม่สามารถทำ คืองานบังคับให้เป็นผ้า cotton อ่ะอย่างนี้ดีกว่า หรืองานบังคับให้เป็น ผ้าสีเข้มนะครับ ผมแนะนำให้คุณไปแนวทางกระดาษ inkjet transfer สีเข้มสีอ่อนนะครับ โดยใช้น้ำหมึกดูราไบน้ำหมึกหรือน้ำหมึกกันน้ำนั่นเองในการ transfer ภาพลงไปนะครับผม ซึ่ง ถามว่าข้อดีข้อเสียของการใช้กระดาษเนี่ยมีแน่นอนนะครับผม ข้อดีของการ sublimation คุณก็รู้อยู่แล้วว่าสีมันจะ ลงไปบนเสื้อนะครับ สัมผัสนุ่มนวลสบายนะฮะสีสวย แต่มันก็ทำได้แค่ผ้าสีอ่อนใช่ไหมครับผมกระดาษ inkjet transfer สีอ่อนและสีเข้มหนึ่งนอกจากต้นทุนในการพิมพ์อาจจะแพงกว่ากระดาษซับก็แล้วแต่นะครับสองลักษณะของการใส่สวมใส่เนี่ยอาจจะไม่สบายเท่าการพิมพ์แบบ sublimation เพราะว่าสี มันซึมลงไปบนเสื้อและใส่สบายกว่านะครับผม ทีนี้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับงานของคุณลูกค้าแล้วว่าจะต้อง adapt ลักษณะไหนนะครับ ผมยกตัวอย่างเสื้อที่เราโชว์อยู่ข้างหน้านี้นะฮะ อย่างเสื้อตัวสีเหลืองนี้นะครับผมใช้กระดาษ inkjet transfer สีเข้มนะครับ หรือว่าที่คุณเห็นในนี้คือแพ็คสีเขียวเบอร์ 03 นะครับผมในการพิมพ์นะฮะ แต่ไซส์ที่ผมโชว์ให้คุณอยู่เนี่ยนะครับ เป็นไซส์ขนาด A3 นะฮะ คุณจะเห็นว่าลักษณะงานของเสื้อเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับ งานของเสื้อเนี่ยจะเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ เป็นตัว เสือสิงโตตัวนี้นะฮะเนี่ยแหละครับผมคือความสามารถของกระดาษ inkjet transfer สีเข้มนะครับ ที่จะทำให้ภาพของคุณออกมาได้สวยงามอย่างนี้นะฮะ ถามว่าทำไมต้องใช้สีเข้ม เพราะว่าผมใช้เสื้อสีเข้มนะครับในการพิมพ์นะฮะ มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้นะครับ กระดาษ inkjet transfer สีเข้มสีอ่อนต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะมีคำอธิบายที่ลึกกว่านั้นนะครับ ให้คุณได้เห็นนะฮะ ส่วนเสื้อตัวนี้สีเทานะครับ เสื้อสีเทาเป็นการผสมระหว่างวิธีการ sublimation กับวิธีการใช้กระดาษ inkjet transfer สีเข้มนะครับ เรามาดูกันว่ายังไงนะครับ คุณจะเห็นว่า ตัวเสื้อตัวนี้ส่วนที่เป็นรูปภาพเห็นไหมฮะรูปเกาะเนี่ยนะครับเราใช้ sublimation ทำไปหนึ่งรอบก่อน หลังจากนั้นเราใช้ flex นะครับหรือว่ากระดาษ transfer สีเข้มก็ได้ในการที่ตัดลวดลายนะครับด้วยเครื่องตัด Cameo นะฮะ MicroInk ก็มีจำหน่ายเครื่องตัด Cameo ที่ราคา 21,000 บาทนะครับผมสวยงามมากคุ้มค่าถ้าเกิดคุณอยู่ในวงการเสื้อควรที่จะซื้อตัวนี้ไปใช้นะครับก็ตัดลวดลาย flex ที่เป็นสีขาวลงบนน้ำหมึก sublimation บนผ้าที่พิมพ์น้ำหมึก sublimation แล้วนะฮะคุณก็สามารถสร้างสรรค์ งานลักษณะนี้นะครับได้และ สร้างมูลค่าให้กับหน้าร้านหรือดีไซน์ของคุณได้อีกมากเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ ผมจะมาทำการพิมพ์ภาพให้คุณได้ดูแบบสดๆเลยและให้หายสงสัยเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มันคืออะไรนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เห็นภาพ ผมจะทำการพิมพ์ภาพด้วยน้ำหมึก sublimation 2 ผมจะพิมพ์ภาพด้วยน้ำหมึกดูราไบต์นะครับบนกระดาษ transfer สีเข้มและสีอ่อนนะฮะแล้วก็จะมาเปรียบเทียบให้คุณได้เห็นเลยว่าวิธีการใช้งานและข้อแตกต่างของมันเนี่ย จะยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับผม ครับมาถึงขั้นตอนที่เราจะทำการทดลองกันว่ากระดาษแต่ละชนิดมีความแตกต่างอย่างไรลงบนเนื้อผ้านะฮะ ที่ผมถืออยู่ในมือนี้คือกระดาษ sublimation และน้ำหมึก sublimation นะฮะที่พิมพ์ไว้นะครับก็คือแพ็คสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะคุณจะสังเกตเห็นว่า วิธีการพิมพ์กระดาษลักษณะนี้1นะครับคุณต้องพิมพ์กลับด้านนะฮะ2คุณต้องพิมพ์บนกระดาษ sublimation ด้วยน้ำหมึก sublimation อันนี้กระดาษ sublimation แน่นอนนะครับ3ก็คือว่าสิ่งที่สังเกตสีของน้ำหมึกนะฮะเวลาลงไปเนี่ยมันจะดูอย่างเงี้ยแหละครับหมองๆมัวๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเวลาโดนความร้อนสีมันจะปูดปาดขึ้นมาเลยนะครับ อีกข้อสังเกตหนึ่งของกระดาษซับเนี่ยคุณต้องพิมพ์ให้ถูกด้านด้วยนะฮะกระดาษซับจะมี2หน้านะฮะหน้าหนึ่ง coat เอาไว้อีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าที่ไม่มี coating นะฮะคุณจะสังเกตได้คือหน้าที่ขาวกว่ารวมถึงหน้าที่มีผิวเรียบกว่านั่นนะคือหน้าที่คุณจะพิมพ์กระดาษแผ่นนี้ลงไปนะครับหน้านี้นะฮะ นี่คือกระดาษซับเดี๋ยวจะมาลองดูนะฮะ2กระดาษสีอ่อนคือแผ่น นะครับผมกระดาษสีอ่อนก่อนละกันนะคือเบอร์02หรือแพ็คสีเหลืองนะฮะแพ็คสีเหลืองคุณจะเห็นว่าตารางเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมเวลาพิมพ์แพ็คสีเหลืองเนี่ยหรือกระดาษ transfer inkjet transfer สีอ่อนต้องพิมพ์กลับด้านนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าทำไมนะฮะ กระดาษแบบที่ 3 คือกระดาษ inkjet transfer สีเข้มนะฮะ ทั้ง 2 แบบนี้คือทั้งสีอ่อนและสีเข้มใช้น้ำหมึกดูราไบต์นะฮะคุณจะเห็นว่าสีมันสวยตั้งแต่ตอนแรกที่ลงไปเลยนะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ กระดาษ inkjet transfer สีเข้มจะเป็นตารางสีน้ำเงินนะฮะก็คือสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับจำง่ายๆตัว สีน้ำเงินหรือสีเข้มจะมีกระดาษไขตัวนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับเอาไว้ลองรีดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ยังไงนะครับก็คือ มีกระดาษ inkjet โทษทีกระดาษ sublimation คือแผ่นนี้ กระดาษ สีอ่อนและสีเข้มนะครับเดี๋ยวเรามาลองบนเสื้อกันนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไง ครับ ขั้นตอนแรกนะฮะกระดาษแบบแรกที่เราจะรีวิวกันก็คือกระดาษ sublimation นั่นเองนะฮะกระดาษ sublimation ผมปริ้นกลับด้านบนแผ่นจิ๋วๆเนี่ยนะครับโลโก้ Inkman นะฮะผมจะวางบนสุดนะครับของเสื้อยืด ตัวนี้เป็นเสื้อยืด TC สีชมพูนะฮะสีชมพูอ่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพอวางเสร็จปุ๊บผมเซตอุณหภูมิที่เหมาะสมรวมถึงระยะเวลานะฮะแล้วผมก็กดลงไปนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้ที่100วินาทีนะฮะเดี๋ยวพอมันเสร็จ100วินาทีเรามาดูกันว่ากระดาษซับแผ่นนี้บนเสื้อสีอ่อน TC นะครับสีเป็นยังไง เดี๋ยวดูครับ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับเราก็หยุดเครื่องแล้วเราก็ ยกเครื่องออกมานะฮะ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า สีนะครับก็ลงไปบนเสื้อตัวนี้เรียบร้อยแล้ว นะฮะบนกระดาษ sublimation นะครับ เดี๋ยว เรามาดูความ แตกต่างนะครับของกระดาษสีอ่อนกันบ้างนะฮะ ทีนี้ กระดาษสีอ่อนผมจะล่นเสื้อขึ้นมานะครับ โอเค ล่นเสื้อขึ้นมานิดหนึ่ง โอเค กระดาษสีอ่อนคือตัวนี้นะฮะ inkjet transfer สีอ่อนนะครับ ผมจะใช้วิธีการพิมพ์ก็พิมพ์ใกล้ๆกันเลยนะครับจะได้เปรียบเทียบกันง่าย เราจะกดลงไปเพียงแค่10วินาทีเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราดูนะ เมื่อเวลาได้เราก็กดลงไป10วินาทีนะครับผม จริงๆแล้วมันมีอยู่2วิธีคือคุณลูกค้าจะสามารถรอให้มันนับก็ได้หรือเราจะกดแล้วเราก็ค่อย เรียกว่า นับในใจก็ได้เพราะมันแค่10วินาทีเท่านั้นเอง ประมาณ10วินาทีเราก็ ยกขึ้น ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการลอก กระดาษสีอ่อน กระดาษ transfer สีอ่อนต้องลอกตอนร้อนนะครับผม หรือไม่เรียกว่าร้อนดีกว่าเรียกว่าอุ่นๆนะครับคุณจะเห็นในรูปว่า สีอ่อนก็ติดละนะครับ ข้างบน sublimation ข้างล่างนี้ inkjet transfer สีอ่อน นะครับเห็นความแตกต่างไหมครับทีนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งคือ inkjet transfer สีเข้ม สีเข้มจะค่อนข้างที่จะท้าทายนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมเลิกเสื้อขึ้นหน่อย นะครับ โอเค เลิกให้พ้นสีอ่อนไปดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนกันนะฮะ โอเค โชคดีที่เราเอาเสื้อไซส์ XL มานะเนี่ย ผมดึง โอเค นะครับ เพื่อมั่นใจว่ามันเรียบผมกดไปทีนึงก่อน โอเค นะครับ กระดาษสีเข้ม คือตัวนี้ ตารางสีน้ำเงินนะฮะพิมพ์ด้วยน้ำหมึกดูราไบต์สวยงามนะครับ สีเข้มคุณต้องทำอย่างนี้เมื่อพิมพ์เสร็จปุ๊บ พิมพ์ด้านที่เราอ่านเลยนะครับไม่ต้องพิมพ์กลับกระจกหลังจากนั้นเราต้องแกะก่อน สมมุติว่าผมพยายามแกะ ดีที่สุดเนี่ย คุณต้องใช้คัตเตอร์นะครับค่อยๆสะกิดปลายมันออกมานะครับกระดาษ inkjet เราจะเห็นว่ามันจะเป็น inkjet transfer สีเข้มนะฮะสีตารางสีน้ำเงินนะฮะทีนี้คุณก็ลอกมันออกมาเหมือนสติกเกอร์เลยนะครับแกะออกมาแวบ นี่ คุณก็เอาส่วนนี้ไปแปะลงบนเสื้อนะครับเหมือนสติกเกอร์ที่ติดลงบนเสื้อ ผมเล็งไว้ตรงนี้ หลังจากนั้น ในแพ็คของกระดาษสีเข้มนะครับ มันจะมีกระดาษไขตัวนี้มาให้คุณเอากระดาษนี้ รองไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ PVC ที่อยู่บน กระดาษเนี่ยนะครับไปติดอยู่บน ตัวเทฟลอนนะฮะทีนี้ใช้วิธีนับเอาก็ได้หรือคุณจะกดไป10วิก็ได้ นะครับ10ถึง15วิหรือแม้กระทั่ง20วิแล้วแต่เทคนิคคุณนะครับผมแต่ผมจะใช้10วิโดยประมาณนะฮะ ประมาณเอาก็ได้ไม่ต้องนับหรอกนะครับ โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บ เราก็ลอกมันออกมา นะครับ สวยงาม ทีนี้ ผมปิดเครื่องรีดร้อนก่อน ผมโชว์ให้ดูนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือ อุ๊ปส์โอเค สามตัวอย่างนี้นะครับ เป็นรูปเดียวกัน นะครับ เป็นรูปเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าใช้วิธีการพิมพ์ไม่เหมือนกันเดี๋ยวซูมมาในรูปนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงนะฮะตัวแรกเป็นน้ำหมึก sublimation นะครับ ตัวแรกนี้ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ ตัวแรกนี้ที่เป็นน้ำหมึก sublimation เนี้ย ผมจับก่อนโอเค นะครับ ตัวแรกที่เป็นน้ำหมึก sublimation คุณจะเห็นว่าเวลาจับเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยนะครับ สีมันจะซึมไปอยู่บนเนื้อเสื้อเลย ตัวนี้เนี่ยเวลาคุณจับเนี่ยคุณจะยังรู้สึกอยู่ว่ามันมีเป็นใยของตัวกระดาษอยู่นะครับผมแต่ว่าสี background เนี่ยมันจะใสมองทะลุเห็นเสื้อเลย ถ้าคุณเห็นตัว ไม่ว่าจะเป็น พื้นทางด้านเลยตัว N ไปนะครับ มันจะเป็นจริงๆ มันจะเป็นสีขาว แต่เมื่อพิมพ์ลงบน inkjet transfer สีอ่อนเนี่ย พื้นตรงนี้จะกลายเป็นสีชมพูหรือสีตามเนื้อเสื้อนะครับ ลงมาข้างล่างอีกนิดหนึ่งนะฮะ จะเป็นกระดาษ inkjet transfer สีเข้มนะครับตัวนี้นะฮะ inkjet transfer สีเข้มเนี่ยจะให้ background เป็นสีขาวนะครับ และมีความ หนามากกว่าตัวสีอ่อนนะฮะที่เห็นจะเป็นอย่างนี้นะครับผม แต่สีก็สวยเหมือนกันเพราะว่าใช้น้ำหมึกดูราไบต์ในการพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า 3 วิธีนี้นะครับ คุณจะใช้กระดาษตัวไหนหรือน้ำหมึกตัวไหนในการพิมพ์ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผ้าตัวนี้เป็นผ้า TC นะครับทำให้น้ำหมึกซับสามารถพิมพ์ได้นะฮะ ทีนี้ข้อแตกต่างจะเกิดขึ้นถ้าผมทำวิธีเดียวกันกับเสื้อที่สีเข้มกว่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับผมวางทั้ง2อย่างนี้นะครับ เสื้อ2สีนี้ใกล้ๆกันนะครับ สังเกตว่าสีชมพูเนี่ยนะครับ มันสามารถรองรับได้กระดาษแทบทุกแบบเลยนะ เพราะมันเป็นสีที่อ่อนนะครับผม พอใช้หลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทั้งซับ ทั้งกระดาษสีอ่อนและสีเข้มเนี่ยลงบนผ้าสีเข้มจริงๆแล้วเนี่ยจะมีกระดาษสีเข้ม inkjet transfer สีเข้มเท่านั้นเองที่ไปรอดนะครับผม เพราะว่าเป็นพื้นที่สีเข้มมันจำเป็นต้องมี background สีขาวมารองนะฮะ ทีนี้ วิธีการใช้งานหรือหลักการก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วว่า อย่างไรเหมาะสมนะครับผม แต่กระดาษ Transfer ทั้งสีอ่อนและสีเข้ม และน้ำหมึก Sublimation ของเราสีสวยแน่นอนเมื่อไปอยู่ลงบน เสื้อที่มีสีอ่อนนะครับ เสื้อที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เราขอแนะนำน้ำหมึกดูราไบต์นะครับ ที่คนอาจจะเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นน้ำหมึกกันน้ำนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าเราใช้ยี่ห้อ Inkman นะครับผมหนึ่งในเครือบริษัทของเรานั่นเองนะครับ น้ำหมึกดูราไบต์จะกันน้ำและก็กันแสงแดด UV นะฮะให้สีที่สวยตั้งแต่ตอนพิมพ์ตอนแรกเลยนะครับผม และน้ำหมึก Sublimation ของ MicroInk นั่นเองนะครับ ขวดกลมๆลักษณะนี้นะฮะอันนี้คือน้ำหมึก Sublimation ที่ดีที่สุดในตลาดนะครับ คุณสามารถหาซื้อได้ที่ MicroInk ทุกสาขาเลย นี่แหละครับผมวิธีการใช้งานกระดาษทั้ง 3 แบบของเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะ adapt ใช้กับงานลักษณะไหน คุณจะมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมคอยเอาไว้รับรองอยู่เสมอนะครับผมด้วยศูนย์บริการครบวงจรทางด้าน Sublimation ของ MicroInk นะครับ กระดาษ Inkjet Transfer เรามีให้เลือก 2 ไซส์นะครับ คุณต้องการไซส์ A4 หรือไซส์ A3 ก็ได้นะครับ รวมไปถึงกระดาษ Sublimation สีน้ำเงินของเราแพ็คตัวนี้ด้วยนะฮะ มีให้เลือก 2 ไซส์เช่นเดียวกันนะครับ บางทีลูกค้าต้องการเป็นม้วน roll เอาไว้ใช้กับเครื่องพิมพ์ตัวใหญ่ เช่น Epson F6070 หรือ Muto นะครับ ที่เราขายเอาไว้สำหรับ large format จะพิมพ์เสื้อเป็นตัวพิมพ์ปลอกหมอนพิมพ์ผ้าพันคอนะฮะเราก็มีเป็นม้วนจำหน่ายด้วยนะฮะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ สอบถามได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยนะครับ www.microinkshop.com นะครับผมจะมี section ที่คุณสามารถทิ้งคำถามเอาไว้ให้ได้นะฮะหรือเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ MicroInk นะครับออนไลน์นะครับสไลด์ของ Facebook กันนะครับผมลอง search MicroInk พิมพ์ภาพบนวัสดุ อีกหนึ่งช่องทางการจัดซื้อของเราก็คือทาง Line นะครับ คุณสามารถ add Line ID มาคุยกับเซลล์ของเราได้นะฮะเกี่ยวสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกระดาษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทเราจัดส่งให้คุณฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะฮะ เข้ามาดูสินค้าจริง การสาธิตจริง และความสวยสดของน้ำหมึก MicroInk ได้จริง ๆ เลยที่โชว์รูมของเรานะครับ 55 สาขาทั่วประเทศนะฮะ ตามศูนย์บริการเติมหมึก Inkman หรือ MicroInk สำนักงานใหญ่ที่วิภาวดีซอย 56 ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังหาข้อมูลหรือสนใจ การทำ Sublimation อยู่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับกับ MicroInk พิมพ์ภาพบนวัสดุ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า www.microinkshop.com